สวัสดีผู้ฟังที่รัก ข้อความนี้ไม่เพียงให้ข้อมูล แต่ยังเป็นการสร้างความหวัง กำลังใจ ในช่วงแห่งความสับสนวุ่นวาย สำหรับใครหลายคน เมื่อความถี่ของพลังงานโลกกำลังพัฒนา จิตใจและหัวใจกำลังเปิดรับ และรู้สึกถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่แสวงหาการเปลี่ยนแปลง มองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเพียงรูปแบบที่แตกต่างไปจากสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งเป็นความเชื่อสามมิติ แบบเดียวกันที่ถูกบรรจุหีบห่อไว้ในรูปแบบที่แตกต่าง การเปลี่ยนแปลงในแนวข้าง ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกระบวนการสู่ระดับที่สูงขึ้น พลังงานที่รักษาและค้ำจุนระบบความเชื่อในมิติที่สามกำลังสลายตัวลง เมื่อมีพลังงานความถี่สูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สามารถเปรียบเทียบกระบวนการนี้กับการดูรูปแบบทรายบนพื้นผิวเรียบ เมื่อเสียงดังเกิดขึ้น หรือเสียงดนตรีดังขึ้น รูปแบบของทรายจะเปลี่ยนไป เมื่อเสียงรอบข้างเปลี่ยนไป แต่ก่อนที่จะกลายเป็นรูปแบบใหม่ รูปแบบปัจจุบันจะเข้าสู่โหมดความโกลาหลวุ่นวายชั่วขณะหนึ่ง โลกในขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างพลังงานไม่สอดคล้องกับพลังงานใดพลังงานหนึ่ง และกำลังประสบกับความโกลาหลแบบเดียวกัน แนวคิดเรื่องการบริการ สุขภาพ การศึกษา กฎหมาย และอีกมากมาย และแง่มุมที่คุ้นเคยอื่นๆ มากมายในชีวิตประจำวัน จะไม่หายไป แต่รูปแบบปัจจุบันของแนวคิดเหล่านี้จะสลายไป ทำให้แนวคิดใหม่ปรากฏ ซึ่งเป็นรูปแบบที่รับใช้ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะบางคน และไม่มีอิทธิพลหรือข้อมูลจากผลประโยชน์ภายนอกที่เห็นแก่ตัว เนื่องจากพลังงานสามมิติมีความหนาแน่น มนุษย์ส่วนใหญ่จึงไม่สามารถจดจำหรือปรับให้เข้ากับความถี่ที่สูงกว่า เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็เริ่มใช้ชีวิต และเชื่อในโลกสามมิติ ที่มีคู่ตรงข้าม การแยกจากกัน พลังงานสองอย่าง บางคนอาจรู้สึกว่าไม่คู่ควรที่จะทำงานทางจิตวิญญาณ เพราะความเชื่อ และการตัดสินใจที่เกิดขึ้น เมื่อคุณคิดว่าคุณเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง จงรู้ไว้ว่า หากคุณกำลังฟังข้อความนี้ แสดงว่าคุณได้เลือก ที่จะอยู่บนโลกเวลานี้ ด้วยความพร้อม มีคุณค่า และตระหนักอย่างเต็มที่ถึงสิ่งที่เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับบุคคล และระดับโลก ไม่ใช่ทุกคนที่อยากมาเกิดในยุคแห่งการเลื่อนระดับนี้จะได้รับอนุมัติ มีเพียงผู้ถือว่าเข้มแข็ง พอที่จะรักษาแสงสว่างของตนเอาไว้ได้ เมื่อเผชิญกับความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น พร้อมกับกระบวนการเลื่อนระดับของโลกเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาต ในขณะนี้มีผู้คนมากมายบนโลก ที่ไม่ได้มีระดับจิตสำนึกสูง แต่เราพูดถึงผู้ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเลื่อนระดับนี้ จงถือแสงสว่างแห่งความจริงไว้ในใจอย่างศักดิ์สิทธิ์ และเป็นความลับตลอดเวลา และทุกสถานการณ์ไม่ว่าหลับหรือตื่น จงเข้าไปข้างในบ่อยๆ ไม่ว่าจะนั่งที่โต๊ะทำงาน ขับรถ กินข้าว หรือที่ไหน ใช้เวลา สองสาม นาที เพื่อยอมรับความเป็นหนึ่งเดียวของคุณ ฉันคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว กฎ เหตุและผลที่สมบูรณ์และสมบูรณ์ในตอนนี้ ไม่ใช่ในอนาคต หรือเมื่อฉันคู่ควร ตอนนี้ จงใช้คำพูดของคุณเอง เจตนาไม่ใช่คำพูดที่มีความสำคัญ ผู้ใหญ่หนุ่มสาวจำนวนมาก กำลังทุกข์ทรมานเวลานี้ บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตาย ส่วนใหญ่เป็นจิตวิญญาณที่พัฒนาแล้ว และต้องการมีส่วนร่วมในกระบวนการยกระดับโลก แต่เมื่ออยู่ในความหนาแน่นของพลังงานสามมิติแล้ว พวกเขาก็ลืมไป ในช่วงแห่งการพัฒนาของมนุษย์ เมื่อการเข้าสังคมและการปรับตัว ดูเหมือนจะมีความสำคัญมาก หลายคนกำลังค้นพบว่าตัวเอง ไม่เข้ากับสังคม โดยไม่รู้ตัว ว่าตนเองไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกัน เนื่องจากพลังงานสั่นสะเทือนของพวกเขา สูงกว่าคนอื่นๆรอบตัว และเนื่องจากพวกเขา ยังไม่โตพอที่จะเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ จงเริ่มเชื่อว่ามีบางอย่างผิดปกติกับตนเอง และเริ่มกระทำผิดปกติ และมีพฤติกรรมเชิงลบ เพื่อที่จะเข้ากันได้ การใช้ยา ได้กลายเป็นวิธีที่นิยมใช้กัน ในหมู่ผู้คนทุกวัยในการปรับตัว หลายคนเชื่อผิดๆว่า ยา ช่วยให้พวกเขา มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ และยาบางชนิดสามารถเลียนแบบแนวคิด เกี่ยวกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณได้ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงชั่วคราว และเป็นเพียงภาพลวงตา เช่นเดียวกับแนวคิดอื่นๆ ยาเสพติด เป็นสิ่งทดแทนแบบสามมิติ สำหรับสิ่งที่สัมผัสได้ผ่านความเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด อย่างมีสติเท่านั้น ยาเสพติด ไม่ได้เพิ่มพูนจิตวิญญาณ แต่กลับขัดขวาง โดยทำให้บุคคลนั้น ติดอยู่กับพลังงานเก่า ยาเสพติด กลายมาเป็นวิถีชีวิต ที่สังคมยอมรับ สำหรับหลายคนโดยไม่รู้ว่า ความสงบภายใน ความสุข ความพอใจ และความสมบูรณ์ที่พวกเขาแสวงหา จากยาเสพติดนั้น มีอยู่ในตัวพวกเขาอยู่แล้ว อย่างถาวร การใช้ยา อาจทำให้รู้สึกสมหวังชั่วคราว แต่ในขณะเดียวกันก็จะขัดขวางการพัฒนาจิตวิญญาณที่แท้จริง เนื่องจากยาจะเสริมสร้างแนวคิดเรื่องการแยกตัว และมักจะเปิดประตูในสนามพลังงานของบุคคล ซึ่งควรจะปิดอยู่ในระดับจิตสำนึกในปัจจุบันของพวกเขา การเปิดประตูที่ไม่ควรเปิด อาจทำให้เกิดความผูกพัน ประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ และมักเป็นสาเหตุของอาชญากรรมรุนแรง ที่ผู้ก่อเหตุอธิบายว่า เป็นเพราะได้ยินเสียงที่บอกให้ทำ ข้อมูลนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความกลัว แต่เป็นการแจ้งให้คุณทราบ ยึดมั่นกับความเป็นจริงของตัวตนของคุณเสมอ แม้ว่าคุณจะต้องทำมันด้วยความเจ็บปวด ขาดแคลน ข้อจำกัด หรือความขัดแย้งในรูปแบบสามมิติ อย่าดิ้นรน ต่อต้าน หรือพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆอย่างบ้าคลั่ง เพราะเมื่อคุณรู้ว่าพระเจ้าคือกฎ อำนาจ และความเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียว คุณต้องเริ่มดำเนินชีวิตตามนั้น เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะออกจากโลกแห่งมายา ที่คุณยอมรับว่าเป็นความจริง การใช้ชีวิตแต่ละวัน โดยตระหนักถึงความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าและมนุษย์ จะส่งผลให้จิตสำนึกของคุณบรรลุถึงในที่สุด ซึ่งคุณจะต้องฝึกฝนและจดจำความจริงอีกต่อไป เพราะคุณจะเป็นความจริงนั้น การใช้ชีวิตจากความจริงขั้นสูง ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉย หรือแสร้งทำเป็นไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่หมายถึงการอยู่ในโลก แต่ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของโลก การดำเนินชีวิตด้วยความจริง และความเป็นหนึ่งเดียว แทนที่จะเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเป็นคนบาปที่ต้องได้รับความรอด การอยู่ในโลกแต่ไม่เป็นส่วนหนึ่งของโลกนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะจิตสำนึกส่วนรวมแบบสามมิติ จะโอบล้อมคุณอยู่ตลอดเวลา จำไว้ว่าจิตสำนึกมีเพียงหนึ่งเดียว และอยู่ทุกหนทุกแห่ง สื่อ เพื่อน ครอบครัว ผู้เชี่ยวชาญ ศาสนาที่ตั้งขึ้นมา นักการเมือง และรัฐบาลต่างกดดันมนุษย์ให้ทำสิ่งนี้สิ่งนั้น มิฉะนั้นพวกเขาจะประสบกับผลที่เลวร้าย แม้แต่ตอนทำสมาธิก็ยังง่ายที่จะปล่อยให้พระเจ้า หรือประสบการณ์จากพระเจ้ามาหาคุณ แทนที่จะรู้และพักผ่อนในความตระหนักว่า พระเจ้าคือคุณ ซึ่งใกล้ชิดคุณมากกว่าการหายใจ ความเป็นจริงนั้นมีอยู่มาโดยตลอด และจะยังคงมีอยู่ตลอดไป แต่คนส่วนใหญ่ยังคงมีเงื่อนไข และความเชื่อผิดๆทับซ้อนอยู่ ซึ่งทำให้พวกเขามองไม่เห็นและสัมผัสได้ ถึงความเป็นจริงนั้น ละครและการแสดงละครของระบบความเชื่อสามมิติ จะดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง แต่เนื่องจากพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าเป็นทั้งหมด คือความจริงเพียงหนึ่งเดียว และเนื่องจากส่วนรวมกำลังตื่นรู้ถึงสิ่งนี้ คุณจะได้เห็นแนวคิดสามมิติที่คุ้นเคยมากมายสลายไป โดยไม่มีพลังที่จะรองรับแนวคิดเหล่านี้อีกต่อไป โลกที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น เป็นและเคยเป็นแนวคิดที่สมบูรณ์แบบในจิตใจของพระเจ้ามาโดยตลอด แต่จะดูเหมือนเป็นสิ่งใหม่เมื่อมีดวงตาที่เปิดรับความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน เรารักคุณเสมอ